สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องซุคน มื้อนี้ก็สิมาเว้านิทานสู่พี่น้องฟังนะคะ นิทานเรื่องว่าอยากได้ผัวฝรั่งเนาะค่ะ ผู้ใดก็ซาก็ลือว่า ได้ผัวฝรั่งนี่ ชีวิตสิสุขสำบายเนาะค่ะ บ่แม่นสิมีอยู่มีกินเท่านั้น สิเหลืออยู่เหลือกินเนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตถึงสุข สิได้นั่งกินนอนกิน เพิ่นว่า ตัวผู้ข้านี่ก็มีความคิดค่ะ เห็นลูกพี่ลูกน้องเพิ่นประสบความสำเร็จ เพิ่นได้ผัวฝรั่ง เพิ่นกลับมาบ้าน เพิ่นก็ เฮาก็รู้สึกดีนะคะ เฮาเห็นเพิ่น หรือว่าเฮาเห็นคนอื่นตามโลกโซเชียลนะคะ เพิ่นได้มีแฟนฝรั่งหลายๆ คู่หลายๆ คน โตผู้ข้าเองก็คิดเด้พี่น้อง อยากได้คือเพิ่น อยากได้คือเพิ่นแล้วเฮ็ดจั่งใดวะติ โตผู้ข้าเองก็เคยมีแฟนคนไทยมาก่อนเนาะค่ะ ก่อนสิมาได้ฝรั่ง มีแฟนคนไทยอยู่ แต่ตอนนั้นก็ยังอยู่นำกันอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ก็มัก เห็นฝรั่งนี่มักสะออนพี่น้องว่าเพิ่นผู้งามเนาะ เพิ่นผู้จบ ได้ย่างเคียงข้างคือสิมีแฮงว่าเด้ คิดว่าซั้นดอกว่า มื้อดีคืนดีไปเปิดพ้อคลิปเอื้อยคนหนึ่ง เพิ่นละเว้าขึ้น ประโยคนี้ข้อยยังจำได้อยู่พี่น้อง เพิ่นว่าอยากได้ผัวฝรั่งก็ไปหาอยู่ดงฝรั่งว่าซั้น ถ้าว่าเจ้าของอยากได้ผัวฝรั่งหั้นเฮ็ดงานอยู่นำโรงงานอยู่ อยู่นำท่งนำท่ามันบ่มีฝรั่งให้เห็นเด้ว่าซั้น ตอนฟังนี่น่ะก็หัวขวัญพี่น้อง หัวแล้วก็ยังมาคิดพ้อคำเพิ่นว่า แต่สมัยแต่กี้ผู้ข้าก็เฮ็ดงานอยู่โรงบาลเนาะค่ะ ถ้าแม่นความเพิ่นเด้ล่ะเนาะว่าซั้น ถ้าอยู่แต่ในโรงบาล ฝรั่งทางใดล่ะสิมาพ้อในโรงบาลเนาะว่าซั้น คิดไปก็คิดอยากหัวไปพี่น้อง ข้อยก็เริ่มซั้นเด้บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ภาษาก็บ่ได้ ผู้อยู่นำซุอยู่เดี๋ยวนี้ก็อยู่นำกันอยู่ บ่ทันได้ถิ่มได้ปากันว่าซั้น เจ้าของคิดว่า สิถิ่มหลายเทื่อแล้วก็ถิ่มบ่ได้ว่าซั้น เพราะคนเฮาเด้อพี่น้อง ข้อยบอกมาเว้านิทานสู่หมู่เจ้าฟังนี่ บ่แม่นว่าสิมาบอกให้กันปาผัว เว้าตรงๆ เนาะ ในความคิดข้อยนี่ว่า ถ้ามันบ่ดีก็ปาเอาใหม่ซะพี่น้อง ถ้าอยู่นำกันไปมันบ่แม่นคู่สร้างคู่สม คู่สิฮ่างสิมีนำกัน คู่สิพากันฮ่างกันมี คู่สิสนับสนุนกัน อยู่กันไปก็ บ่มีแนวดีขึ้นพี่น้อง ชีวิตนี่ยังมีอีกหลายอยู่ เฮาก็มองไปข้างหน้าผู้ใดก็ฮักเจ้าของเนาะพี่น้อง ข้อยเว้าออก เว้านิทานนี่ก็เว้านิทาน จากตัวเจ้าของเองนี่ล่ะ ในตอนนั้นว่าซั่นเถาะ อันผู้อยู่นำกันก็บ่ทันปา แต่ก็อยากได้หา อันดีกว่าเก่าว่าซั่นเถาะไป ก็ไปซั้นแหล้วพี่น้องดงฝรั่งลางเที่ยมาเลิกงานก็ไป ย่างสวนกันกับเขา ก็ไปพี่น้องไปเบิ่งเว้าง่ายๆว่าไปเบิ่งซะไปเบิ่งลาดเลาฝรั่งมันเป็นหน้าตาจั่งใดเขามาลักษณะใด หัดเว้าเด้อบัดพี่น้องหัด โทรศัพท์ซุมื้อแฮ่งง่ายเนาะพี่น้องอินเทอร์เน็ตมีอยู่ซุหม้องบ่ว่าเจ้าสิอยู่คันแทใดอยู่ซ่งใดอยู่ทุ่งใด เปิดได้เบิดมันอันภาษาอังกฤษมันว่าจั่งใดสิทักทายฝรั่งไปอยู่ซุหลายเที่ยพี่น้อง ก็บ่มีผู้ใดมาทักเด้อ มาก็มาแบบว่า อ้ายแบบว่า เมาหัวราน้ำมาแล้วจั่งซี้นะเว้ากันบ่รู้เรื่องจั่งซี้นะพี่น้อง บัดนี้พอไปสักพักหนึ่งมันสิดีอย่างหนึ่งคือว่าเราไปอยู่ดงฝรั่งเราสิบ่ย้านฝรั่งพี่น้องเราเห็นดู๋นะ เราเห็นดู๋เรากล้าสิเว้าคอนแทค เว้านำเขา มีห่าหนึ่งข้อยก็ไปผู้เดียวนี่ล่ะไปนั่งฟังเพลงผู้เดียวฟังเพลงก็ฟังเพลงฝรั่งพู้นเดะฟังบ่ออกดอก ฟังเอาดนตรีมันเนาะ อัน ไปนั่งฟังเพลงผู้เดียว มีสาวหนึ่งสาวฝรั่งเพิ่นก็มาผู้เดียวคือกันเพิ่นละนั่งอยู่ข้างข้างข้อย ข้อยคิดจั่งใดบุข้อยละกล้าไปทักเพิ่นฮัลโหลเพิ่นก่อน พอฮัลโหลเท่านั้นล่ะเพิ่นก็เว้า มาเว้าหันหน้ามาเว้านำเราเนาะเพิ่นก็ถามข้อยก็บ่แม่นว่าแบบว่าบ่เว้าบ่ได้เลยเนาะ อันก็พอแบบว่าเว้าได้แหน่นะครับ ก็เว้ากับเพิ่นเพิ่นมาอยู่ไทยมาอยู่โดนแล้วเป็นครูสอนภาษานู่นนี่นั่นนั่นล่ะค่ะขั้นเริ่มต้นการที่เราไปดงฝรั่งไปหาคุยกับฝรั่งมันสิเฮ็ดให้เรา อันเขาเอิ้นหยังเกาะมีพลังขึ้นมาพี่น้อง <laughs> บัดนี้ก็เฮ็ดให้ข้อยบ่เลยบ่ย้านฝรั่งมาเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสั่วสิหลุดพ้นมา ชีวิตก็บ่แนวง่ายปานใด นิทานของข้อยนี่ก็อาจสิเป็นตัวอย่างให้พี่ๆน้องๆที่ผู้เพิ่นอยู่นำกัน แล้วบ่ได้มีความสุขเนาะพี่น้อง บางเที่ยเราอย่าเอาเวลาการที่เราอยู่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาเป็นเครื่องยืนยันเด้อพี่น้องว่าคนเราน่ะสิฮักเราฮักกันไปจนฮอด นาทีสุดท้ายพี่น้องอันนั้นมันเป็นความคิดที่ผิดเลย คนเราสิอยู่นำกันเบิ่งกันไปจนเฒ่าจนแก่บ่พี่น้องเบิ่งในมื้อที่เราบ่สำบาย มื้อที่เรา ตกต่ำมื้อที่เรา บ่มีไผแล้วเขาคนข้างๆเรานั่นล่ะครับสิเป็นซุอย่างให้เราเขาคนนั้นน่ะ ที่อยู่นำหมู่เจ้าน่ะมันแม่นอยู่บ่ อย่างเช่น ในมื้อที่เราบ่สำบาย เป็นไข้เป็นหนาวเจ็บหัว ปวดท้อง ผู้อยู่ข้างๆเราเพิ่นนำเราส่งเราโรงบาลดูแลปกป้องเราได้ดีคือได้ดีบ่เท่านั้นพี่น้องถามว่าสิคือพ่อคือแม่เรามันบ่คือดอกพี่น้องใหญ่มาจั่งพ้อกันเนาะ ถ้าบ่แม่นหมู่เจ้าก็เริ่มคิดซะว่า หลายๆอย่างมันบ่ใช่แล้วล่ะ ก็ปลีกตัวออกมาหาทางที่มันแม่นพี่น้อง อันเดี๋ยวนี้นั่นบ่ หมู่ข้อยอยู่ชีวิตข้อยเนาะตอนที่อยู่นำกันกับแฟนคนไทยอยู่นำกันมานี่9 ปีเกือบ10 ปีพี่น้อง แต่บ่ได้มีหยัง ในทาง บวกเลยบ่อยากเว้านะพี่น้องว่าซั่นเถาะถ้ามันอยู่นำกันดีก็บ่เป็นหยังหมู่เจ้ารักกันแพงกันดีแม่นสิเป็นผัวฝรั่งหรือผัวประเทศใดก็ช่างพี่น้อง ถ้ารักกันแพงกันเอาใจใส่ซึ่งกันและกันทำมาหากินช่วยกันเนาะพี่น้องบ่ว่าอยู่หม้องใดก็ร่ำรวยคือกันเบิด อันของโตผู้ข้าเองนี่มันบ่แม่นจั่งซั้นพอเราอยู่นำกันโดนไป ความรักน่ะพี่น้องมันสิ ลางเที่ยมันมีเส้นบางบางกั้นอยู่ระหว่างความรักกับความหลิโตนความสงสารพี่น้อง พอมันมีเส้นบางบางกั้นอยู่ พอมาจุดจุดหนึ่งเราบ่สามารถแยกออกได้ว่าที่เราอยู่นำ เขาซุมื้อนี้มันเป็นความรักหรือว่าความหลุโตนพี่น้อง ตอนประโยคนี้นี่ มันก็ฟังแล้วมันก็แตกต่าง แต่ความรู้สึกนะพี่น้อง มันใกล้เคียงกัน มันแยกแยะยากเนาะ ทีนี้ สิห่างออกมาก็รู้โตนเขาสิอยู่จั่งใดว่าซั้นเดะ พอเราสิ ไปซะแท้นะพี่น้องบัดคิดอีกในฝ่ายกำหนึ่งก็คิดว่า ลิโตนเขา กูบ่ลิโตนเจ้าของบ่ว่าเดะ พี่น้องมันก็ขัดแย้งกันเนาะ ส่วนสิหลุดพ้นออกมาได้พี่น้อง ก็มันก็เฮ็ดให้อีกฝ่ายหนึ่งถามว่าเจ็บบ่มันก็เจ็บสู่ทั้งเจ็บคือกันเนาะพี่น้องแต่เราก็ทนอยู่น่ะมันก็เจ็บปวดของเราคือกันเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้น แม่นสิได้ข้อยมาเว้านี่แม่นสิเราได้ผัวฝรั่งผัวคนไทยผัวไทก็ช่างพี่น้องถ้าเขา เป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลครอบครัว อยู่นำกันแล้วมีความสุขก็อยู่ไปพี่น้องบ่ต้องดิ้นรนหาดอกผัวฝรั่ง ผัวฝรั่งเขาเจ้าก็บ่แม่นว่าสิ อยู่ดีสำบายซุคนส่ำกันล่ะกับซื้อเลข ซื้อบ่ถืกก็ลองงวดใหม่ว่าติ เนาะพี่น้อง เอา มื้อนี้ข้อยมาเว้านิทานสู่สั้นๆ ฟังพี่น้อง ว่าก่อนสิเอาหาผัวฝรั่งนั่น แนมเบิ่งผู้ข้างๆ ซะก่อนพี่น้อง ถ้ามันบ่ดีก็หนีไปหาเอาใหม่โลด ถ้าคือจั่งข้อยว่านั่น ถ้าดีอยู่แล้วก็ซ่อยกันทำมาหากินเนาะพี่น้อง ถ้าบ่มีหยังดีขึ้นก็ไปดงฝรั่งโลดค่ะ แนะนำไปเลย ไปดงฝรั่ง บ่ต้องบอกให้ผู้อื่นเพิ่นหาให้ดอกค่ะ บางทีหาให้มันก็บ่ถูกใจ คือจั่งเจ้าของหาเนาะค่ะเนาะ มักแบบใดก็ไปหาเอา แต่ว่าอย่านอนเอามือก่ายหน้าผากว่าอยากได้ฝรั่งเด้ อยากได้ฝรั่งเด้ อยากได้ฝรั่งเด้ มันบ่ได้เนาะพี่น้อง ต้องไปหม่องมันเนาะค่ะเนาะ มื้อหน้าเดี๋ยวสิหานิทานมาเว้าสู่ฟังอีก ถ้าว่าหมู่เจ้าอยากฟังเรื่องหยัง อยากให้ข้อยมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องหยัง ก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ผู้ฟังจนจบ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ